สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมต้อมนิสสันบางจากอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามาดูรถนิสสันหนึ่งรุ่นคือคันนี้นะครับ Nissan Kicks e-power รุ่นย่อย 1.2 E ราคา 949,000 บาท สเปคจะเป็นยังไงวันนี้ผมจะพาไปดูครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะครับ จุดแรกเราไปดูที่ตัวไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้าตัวนี้จะให้มาเป็น LED นะครับ สังเกตโคมด้านในนะครับ ตอนนี้จะอยู่ในสถานะไฟ Daytime Running Light นะครับ ก็จะเห็นประมาณนี้นะครับจะมี2จุดที่สว่างสุด ซ้ายและขวา ไฟในโคมจริงๆก็จะเห็นอยู่ทั้งหมด1ดวง2ดวง3ดวง4ดวง5ดวง ทั้งหมด5ดวงนะครับ รุ่นนี้ จะไม่ได้ให้ไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ไฟหน้านี่ก็จะเป็น Full LED เลยนะครับทั้งไฟ หน้าไฟเลี้ยวไฟหรี่ และไฟ Daytime กระจังหน้าก็จะเป็นเส้นโครเมียม มาให้ด้วยนะครับ รวมถึงเส้นโครเมียมด้านล่างตัวนี้ด้วย ส่วนตัวโลโก้นิสสันก็จะมี ตัวเรดาร์ฝังอยู่ด้านในนะครับช่วยเตือนก่อนการชนและช่วยเบรกอัจฉริยะ ไฟหน้าตัวนี้ก็จะมีระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำเป็นสวิตช์อยู่ภายในรถด้วยนะครับ จากด้านหน้าเราไปดูต่อกันที่ด้านข้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นคือตัวล้อแม็กขนาด17นิ้วนะครับมาด้วยยาง205เป็นของดันลอปนะครับ205 55 R17 นะครับ ล้อแม็กของ Nissan Kicks และยางทุกรุ่นย่อยจะเป็นขนาดเดียวกันทั้งหมดนะครับ มีคิ้ว กันรอยเป็นสีดำด้านมาให้จากโรงงานนะครับ มีโลโก้ e-power อยู่บริเวณประตูหน้าซ้ายขวานะครับ ตัว กันรอยด้านข้างก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ รวมถึงตัวชิ้นนี้ด้วย ชิ้นล่างสุด ขึ้นมาดูที่ด้านบน คือไฟเลี้ยวนะครับอยู่ที่บริเวณกระจกมองข้างเป็น LED ให้นะครับ มาดูกันที่มือจับประตูบ้างมือจับประตูจะเป็นสีเดียวกับตัวรถพร้อมปุ่มล็อกรถและปลดล็อก อยู่ที่บริเวณนี้นะครับแค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆไม่เกิน80 เซนติเมตรก็สามารถกดปุ่มเพื่อล็อกรถและปลดล็อกได้เลย ก่อนเข้าไปดูด้านในผมจะให้ดูด้านบนหลังคาก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะให้ตัว ราวหลังคามาให้จากโรงงานเลยนะครับพร้อมตัวเสาอากาศครีบฉลาม เดี๋ยวเราไปดูกันที่ภายในต่อนะครับ ภายในห้องโดยสารตอนหน้าบริเวณที่แผงประตูก็ จะเป็น ผ้านะครับ มีแถบสีเงินตัดลายมาให้ตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุเป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับรวมถึงมือจับประตูภายในก็จะเป็นสีดำด้านเช่นกัน หน้าตาโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับแผงประตู ฝั่งผู้โดยสารตอนหน้า ด้านใน ก็จะมีตัวคอนโซลตัวนี้นะครับที่เห็นอย่างแรกก็จะเป็นวัสดุจะเป็นหนัง นิ่มๆเนี่ยนะครับ เดินได้ด้วยสีออกเทาๆนะครับในกล้องอาจจะเป็นสีขาวๆแต่ของจริงจะออกเป็นสีเทาๆนะครับ ด้านบนก็จะมีแอร์แบ็กคันนี้มีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด2ใบนะครับเฉพาะคู่หน้าอย่างเดียวเท่านั้นบริเวณ ฝั่งคนนั่งหน้าและผู้ขับขี่ตอนหน้า วัสดุคอนโซลตรงนี้ก็จะเป็น พลาสติกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ฝั่ง ผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับ ฝั่งผู้โดยสารตอนหลังบริเวณที่แผงประตูก็จะลักษณะเช่นเดียวกับ ประตูหน้านะครับ มีวัสดุตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ แต่ว่าด้านหลังจะไม่มีตัวแถบสีเงินตัดลายนะครับจะเป็นสีดำด้านทั้งชิ้น มือเปิดประตูด้วย กระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานนะครับแต่จะให้ออโต้เฉพาะฝั่งคนขับ เบาะ รุ่นนี้ จะได้เป็นเบาะผ้านะครับสังเกตดูจะเป็นผ้าตัดลาย สีก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันเหมือนมีสีน้ำเงินเข้ามาด้วยนะครับแต่ความจริงถ้าเรามองไกลๆก็จะมองไม่เห็นนะครับจะเห็นเป็นประมาณนี้สีออกดำๆเทาๆ เดินด้ายด้วยสีน้ำเงินนะครับ เบาะของจริงค่อนข้างจะนุ่มนะครับเนี่ยกดเข้าไปนี่คือนุ่มเลยนั่งสบาย เฉพาะที่บริเวณที่เรานั่งนะครับ แต่ถ้าเป็นบริเวณตรงนี้ ค่อนข้างจะแข็งอยู่นะครับ จะนุ่มเฉพาะฝั่งที่เรานั่งนะครับ ด้านปีกนี่ก็จะแข็งหน่อย เบาะด้านหลังสามารถพับแยกได้นะครับฝั่งนี้จะเป็น 40% ฝั่งโน้นจะเป็น 60% พับแยกได้โดยเรากดดึงที่สลักตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ พับลงมาเลยครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับเบาะด้านหลัง ฝั่ง ผู้โดยสารตอนหลังก็จะมีมือจับ โหนขึ้นรถนะครับ รวมถึง คนขับด้วยนะครับมีที่โหนขึ้นรถขึ้นแล้ว ทั้งหมดมี4ตัวนะครับ ประตูหลังก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ สังเกตดีๆจะเขียนคำว่าล็อกไว้ถ้าเราดันสลักไปที่ด้านนี้ จะทำให้ไม่สามารถเปิด ประตูจากด้านในได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านท้ายบ้างนะครับ ด้านท้ายก็ที่เห็นตัวนี้ไฟ ท้ายก็จะเป็น Full LED เช่นกันนะครับไฟเลี้ยวไฟหรี่ไฟเบรกไฟถอยเป็น LED ทั้งหมดเลยนะครับเช่นเดียวกับไฟหน้า ไฟหน้าและไฟท้ายของรถ Nissan Kicks ทุกรุ่นเหมือนกันหมดนะครับ คันนี้จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ทั้งหมด 4 จุดนะครับตัวนี้ 1 2 3 และ 4 พร้อมสัญลักษณ์ e-power ที่ด้านประตูท้ายนะครับ ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้พร้อมขดลวดไล่ฝ้าอยู่ที่บริเวณหลัง มีที่ฉีดน้ำด้านหลังไฟเบรกดวงที่ 3 เดี๋ยวเรามาลองเปิดด้านท้ายดูกันบ้างครับ ด้านท้ายรถหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านใน ก็จะเป็น ชุด ปะยางฉุกเฉินนะครับพร้อมตัวที่ขันล้อ และตัวลากจูงแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่เอาไว้ใช้สตาร์ทเครื่องยนต์ ด้านหน้านะครับ ในกรณีที่เราพับเบาะ ทั้งหมดเลย หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับ ฝั่งผู้ขับขี่แผงประตูก็จะเป็น ผ้านะครับสลับกับพลาสติก มีแถบสีเงินตกแต่งมาด้วยตัวกระจก ไฟฟ้า4บานออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับมีระบบตัว central lock มาให้มีตัวปุ่มพับกระจกมาให้แต่จริงๆแล้วตัวรถ Nissan Kicks จะพับกระจกให้อัตโนมัตินะครับในกรณีที่เราล็อกรถและจะกางออกมาให้อัตโนมัติในกรณีที่เราสตาร์ทรถนะครับ เบาะ ผู้ขับขี่นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้ที่บริเวณตรงนี้นะครับ จะปรับได้เฉพาะเบาะฝั่งผู้ขับขี่เท่านั้นนะครับ ตอนนี้เราเข้ามาด้านในของ ห้องโดยสารแล้วนะครับฝั่งผู้ขับขี่สิ่งที่เห็นตอนแรกเลยคือ จะเป็นพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของ Nissan Kicks นะครับจะปรับ ขึ้น ลงดึงเข้าแล้วผลักออกได้4ทิศทางนะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยจะมีสวิตช์สามารถควบคุม ตัวหน้าจอ TFT ขนาด7นิ้วตัวนี้นะครับ หน้าจอฟังก์ชันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับ อย่างแรกตัวหน้าจอตัวนี้จะบอกถึงลักษณะตัว น้ำมันในถังเนี่ยสามารถวิ่งได้อีกระยะประมาณเท่าไหร่นะครับ และ เข็มวัดในเรื่องของอัตราเร่งของตัวมอเตอร์ไฟฟ้านะครับและอัตราการชาร์จกลับของมอเตอร์ไฟฟ้า ด้านนี้ก็จะเป็น วัดความจุของแบตเตอรี่นะครับว่าเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ความจุอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ก็จะเป็นปริมาณเกวัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ด้านนี้ก็จะเป็นไมล์รวม ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวบอกตำแหน่งเกียร์นะครับว่าอยู่ตำแหน่งไหนด้านล่างสีเขียวๆที่เขียนว่า Eco นะครับจะบอกถึงในเรื่องของ โหมดในการขับขี่นะครับว่าเราใช้โหมดอะไรอยู่ด้านบนจะเป็นเวลาฝั่งนี้จะเป็นอุณหภูมิภายนอกกี่องศานะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อกเหมือนรถทั่วๆไปนะครับ ด้านนี้จะมีก้านด้วยนะครับก้านตัวนี้สามารถปรับความสว่างได้นะครับเนี่ยครับ จะมีขึ้นสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับสว่างเราหมุนเอาหมุนด้านซ้ายก็จะหน้าจอจะสว่างน้อยหมุนไปด้านขวาก็จะสว่างสุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันของตัว Nissan Kicks รุ่น E ตัวนี้นะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรให้เล่นบ้าง กด ที่ปุ่มด้านบนนะครับก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของ บอกแจ้งสถานะว่าเครื่องยนต์ตอนนี้กำลังทำการชาร์จไฟกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่นะครับ เครื่องยนต์จะเป็นรูปสีเขียวๆแบบนี้แสดงว่ารอบเครื่องในการชาร์จเนี่ยเป็นรอบเครื่องปกตินะครับแต่ถ้าไอ้เครื่องสีเขียวๆตัวนี้ครับเป็นสีเหลืองๆส้มๆเมื่อไหร่แสดงว่ารอบเครื่องในการชาร์จจะใช้รอบที่สูงกว่าปกตินะครับ ในกรณีที่เราขึ้นเขาระยะทางยาวๆหรือเราเร่งแซงแบบกดคันเร่งเต็มนะครับ กดไปที่ ด้านขวามือก็จะแจ้งในเรื่องของอัตราการกินน้ำมันกิโลเมตรต่อลิตรนะครับสามารถดูได้ เฉลี่ยที่เท่าไหร่ กดมาที่ด้านขวาอีกทีนึงก็จะบอกเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็น ดิจิตอลนะครับเป็นตัวเลข กดมาอีกทีนึงก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยการตั้งค่าต่างๆนะครับอย่างแรกระบบช่วย ผู้ขับขี่นะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวเราลองกดโอเคเข้าไปดู ระบบช่วยผู้ขับขี่ก็จะมีระบบเบรกฉุกเฉินพอกดโอเคเข้าไปก็จะมีบอกว่าให้เราเปิดหรือปิดได้ด้วยนะครับ ย้อนกลับมา ตัวนี้ก็จะเป็นด้านล่างจะเป็นระบบช่วยจอดเรากดโอเคเข้าไปดูคือเซ็นเซอร์ ถอยหลังนั่นเองนะครับ กดเข้าไปสามารถตั้งได้ว่าเซ็นเซอร์ถอยหลังสามารถเปิดหรือปิดได้โดยที่ปุ่มโอเคตัวนี้กดลงมาก็คือจอแสดงผลสามารถให้จอแสดงผลหน้าจอตัวนี้นะครับแสดงเซ็นเซอร์ถอยหลังการทำงานของเซ็นเซอร์ถอยหลังจะให้แสดงหรือไม่แสดงก็ได้นะครับกดที่ เปิดและปิด ด้านล่างจะเป็นระดับเสียงเตือนจะให้เตือนดังกลางหรือจะดังต่ำนะครับได้3ระดับตามนี้ครับ ส่วนด้านล่างนี้คือระยะจะให้เตือนระยะใกล้ไกลขนาดไหนก็สั่งตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ กดออกมาหลังจากตัวเมนูเซ็นเซอร์ลงมาด้านล่างจะเป็นระบบเตือนเมื่อเหนื่อยล้านะครับสามารถเปิดปิดได้ตัวนี้ลงมาด้านล่างคือเตือนเวลา ลงมาด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นเตือนอุณหภูมิต่ำนะครับอันตัวด้านล่างสุดจะเป็นระบบควบคุมช่วงล่างนะครับ เรากดโอเคเข้าไปดู ระบบ ทรงตัวขณะเข้าโค้งนั่นเองนะครับสามารถเปิดกับปิดได้นะครับตัวนี้ กดย้อนหลังมา ที่เมนูปรับแต่งหน้าจอแสดงผลนะครับเมนูหลักสามารถเราเลือกได้ว่าจะให้หน้าจอไหนแสดงหรือหน้าจอไหนไม่แสดงบ้าง ประมาณนี้นะครับกดย้อนกลับมาที่เมนูหลักตัวนี้จะเป็นการตั้งค่ารถยนต์นะครับตั้งค่าคือระบบไฟส่องสว่างนะครับกดโอเคเข้าไปดู ไฟต้อนรับกับไฟในห้องโดยสารสามารถ ตั้งค่าให้เปิดหรือปิดได้นะครับส่วนไฟเลี้ยวตัวนี้ก็ปรับ กระพริบไฟเตือน3ครั้งสำหรับไฟเลี้ยวนะครับในกรณีที่เราไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวค้างไว้ เปิดหรือปิดก็ได้นะครับ ระบบล็อก เราจะล็อกด้วยรีโมทหรือล็อกด้วยสวิตช์ที่มือจับประตูก็ได้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ ระบบใบปัดน้ำฝนให้สัมพันธ์กับความเร็วรถก็ได้นะครับ หรือที่ปัดน้ำฝนด้านหลังสามารถให้เปิดให้ทำงานในขณะที่เราถอยหลังก็ได้นะครับ กระจกมองข้างตัวนี้จะสั่งการให้พับ อัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถ หรือ ปิดการพับอัตโนมัติก็ได้นะครับ นอกนั้นก็จะเป็นตั้งค่าการบำรุงรักษานาฬิกาและหน่วยวัดและภาษาได้นะครับ สุดท้ายก็คือเป็นการตั้งค่าเดิมจากโรงงานนะครับ หน้าจอแสดงผลก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มาที่ฝั่งด้านขวาของพวงมาลัยก็จะเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ โดยกดปุ่มนี้ เพื่อจะเปิดระบบก่อน หน้าจอก็จะแสดงขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ถ้าเราต้องการล็อกเราแค่กดเซตค้างไว้ วิหนึ่งแล้วปล่อย รถก็จะขับไปที่ความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับ ถ้าเรา อยากยกเลิกก็คือกด cancel หรือกดอีกทีหนึ่งเพื่อจะปิดระบบ หรือเราเหยียบเบรกนะครับ ระบบก็จะตัดไปเองอัตโนมัติ เราไปดูฝั่ง ซ้ายมือกันบ้างครับ ด้านนี้จะเป็น ระบบ มัลติมีเดียต่างๆนะครับ วิทยุตัวนี้จะไม่เหมือนกับตัวท็อปและรองท็อปนะครับ เป็นวิทยุที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ มีเชื่อมต่อ AUX ได้นะครับ กดที่มีเดียตรงนี้ ฟัง FM AM ได้นะครับ แล้วก็มีเชื่อมต่อ AUX ได้ด้วย รวมถึงตัว USB ด้านล่างนี้นะครับ AUX จะอยู่ด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นช่อง ชาร์จมือถือเป็นหัวที่จุดบุหรี่นะครับ วิทยุก็อยู่ประมาณนี้ ด้านล่างก็จะเป็นระบบแอร์นะครับ แอร์ตัวนี้จะเป็นแอร์ออโต้นะครับ สามารถปรับอุณหภูมิ ต่ำสุด 18 องศา และสูงสุด 28 องศานะครับ ประมาณนี้ มีสวิตช์ เลือก ทิศทางลมได้นะครับ ว่าจะให้ลมไปทางไหนบ้าง ลงเท้าด้านหน้า มีไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังมาให้นะครับ มาถึงที่ บริเวณ คอนโซลเกียร์นะครับ ตัวนี้ก็จะ ลักษณะเดียวกับ กันทุกรุ่นนะครับสำหรับรถ Nissan Kicks คือด้านบนนี้จะเป็นตัวเลือกโหมดนะครับ Drive Mode ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่มเลือกฟังก์ชัน EV หรือฟังก์ชันในการชาร์จรถนะครับ ชาร์จไฟ ด้านนี้ก็จะเป็นปุ่ม Push Start นะครับสำหรับกดเริ่มต้นการใช้งาน รถคันนี้ก็จะเป็นกุญแจ อัจฉริยะ มีระบบป้องกันการโจรกรรมพร้อมสัญญาณกันขโมยมาให้ด้วย ตัวมีปุ่มจอดรถคือตัว P ตัว Park นะครับ ด้านคันเกียร์ตัวนี้ก็ จะสามารถเลือกได้เป็นเกียร์ถอยหลัง เกียร์ว่าง เกียร์ D หรือเกียร์ B นะครับ ในกรณีที่ขับรถ ทางไกลนะครับ ลงมาด้านล่างก็จะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะครับ พร้อม ระบบ ช่วยเบรกต่อเนื่องคือออโต้โฮนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ ประมาณนี้นะครับ ตรงกลางก็จะมี ที่พักเท้าแขนนะครับ พร้อมช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ มาด้านบนบ้างก็จะเป็นไฟอ่านแผนที่นะครับ แยกซ้ายขวาเป็นไฟสีส้มนะครับ รวมถึง ไฟ บริเวณ กลางห้องโดยสารด้วยนะครับ เป็นสีส้ม รุ่นนี้คือรุ่น E จะไม่มีชุด Stylish Package หรือชุดที่เป็นตกแต่งภายในไฟ Ambient Light นะครับ จะไม่มีมาให้นะครับ เราไฟ Ambient Light หรือชุด Stylish Package จะแถมให้ สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถ Nissan Kicks รุ่น V และ VL เท่านั้นนะครับ ภายในห้องโดยสารก็ประมาณนี้เรามาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับ ที่ผมแจ้งไปตอนแรกว่าไฟหน้าสามารถปรับระดับได้คือจากตรงนี้นะครับ คนที่ขับรถสวนมานะครับ เราก็ปรับลงให้ต่ำหน่อย ด้านนี้เป็นปุ่มยกเลิก ชั่วคราวนะครับ ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของตัวรถนะครับ มีช่องเก็บของเล็กๆ บริเวณด้านนี้ มีตัวที่เปิดฝากระโปรงหน้าและตัวฝาเปิด ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของรถคันนี้ก็มีความจุอยู่ที่ 41 ลิตรนะครับ สามารถเติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์ 91 95 หรือ E20 ก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงหน้านะครับ Nissan Kicks e-power รุ่นนี้ ถ้าลูกค้าเปิดฝากระโปรงหน้าทิ้งไว้ หรือปิดไม่สนิทนะครับ เครื่องยนต์ จะ ทำงาน ต่อเนื่องโดยไม่มีการดับนะครับ จะทำให้กินน้ำมันมาก เดี๋ยวผมจะลองนะครับ เปิดฝา กระโปรงหน้านะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ทำงานทันทีนะครับ ผมเปิดกระจกไว้ก่อน โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดฝากระโปรงหน้านะครับ เครื่องยนต์ทำงานเลย เนี่ยครับ แล้วก็จะขึ้นเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้เลยนะครับ เครื่องยนต์ คือเครื่องยนต์จะสตาร์ทติดตลอดเวลานะครับไม่ว่าเราจะขับแบบไหนยังไง ตัว รถ Nissan Kicks e-power ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้งานต้องดูที่บริเวณ ฝากระโปรงหน้าให้ดีนะครับว่าปิดสนิทหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูที่ ห้องเครื่องกันต่อเลยครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องเครื่องแล้วนะครับ ตัว เครื่องยนต์และตัวระบบ ขับเคลื่อนที่เป็นไฟฟ้านะครับ Nissan Kicks e-power ก็จะเหมือนกันทุกรุ่นเลยนะครับ ให้ ระบบขับเคลื่อนตัวนี้นะครับ จะให้แรงม้าอยู่ที่129แรงม้าที่ 4,000 รอบถึง 8,992 รอบต่อนาทีนะครับ และแรงบิดให้มาที่260 นิวตันนะครับที่500 รอบเท่านั้นนะครับ500 รอบเท่ากับว่าลูกค้าแตะคันเร่งไปปุ๊บ ก็ได้แรงบิดสูงสุดที่260 นิวตันทันทีนะครับทำให้เร่งแซงได้ทันใจและ ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเยอะด้วยนะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ปกติ เราต้องเหยียบไปให้ความเร็วสูงๆถึงจะได้แรงบิดสูงสุดของเขานะครับ นี่คือข้อดีของระบบ e-power นะครับได้แรงบิดสูงสุดทันทีที่แตะคันเร่ง ที่500 รอบต่อนาทีขึ้นไป ส่วนฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเครื่องชาร์จไฟกลับ เข้าไปสู่แบตเตอรี่ ที่ซ่อนไว้อยู่ในห้อง โดยสารนะครับใต้ฝั่งเบาะผู้ขับขี่คู่หน้านะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ที่เอาไว้ใช้ขับเคลื่อนล้อนะครับจะเป็นเครื่องยนต์ติดตั้งมาเพื่อ ผลิตกระแสไฟฟ้าเข้าสู่แบตเตอรี่เท่านั้นนะครับ Nissan Kicks คันนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปใช้ในเมืองจะให้ความประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 27 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แต่ถ้าลูกค้าขับสภาวะรวมก็จะอยู่ที่ 23.8 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ทั้งหมดจะประมาณนี้นะครับสำหรับรถ Nissan Kicks e-power รุ่น E ราคา 949,000 บาท ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการทดลองขับนะครับหรือสนใจโปรโมชั่นสามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 086-555-2346 ผมเซลต้อมนะครับอยู่ประจำที่โชว์รูม Siamnissansales สาขาบางจากหรือปุณณวิถีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะทำคลิปรถนิสสันรุ่นไหนออกมาให้ดู ยังไงก็รอติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ